เรื่องของคุณและเขาจะลงเอยอย่างไร เอ่อก็ตอนนี้นะคะเขากำลังหาวิธีการนะคะที่จะกลับมานะคะเพื่อปรับความเข้าใจกับคุณตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะดูนิ่งดูเงียบนะคะเขาอยู่ในห้วงของความคิดแล้วเขากำลังที่จะตัดสินใจและกำลังที่จะ ให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะด้วยการที่เขาจะกลับมาหาคุณนะเขาอะเหมือนรู้วิธีแก้ไขปัญหาอุปสรรคแล้วในณเวลานี้นะคะเขาจะทำให้สำเร็จให้จงได้นะคะนั่นก็คือการที่ทั้งเขาและคุณถ้าเคยเจ็บกันมาหรือเคยทำให้คุณเสียใจมานะคะเขาก็รู้ดีว่าคุณก็รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดอะไรขึ้นนะคะขอให้คุณมีความอดทนและเขาก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอย่างต่อเนื่องเขาจะไม่หยุดคบหากับคุณนะเขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะแล้วเขาก็ตั้งใจแล้วว่าเขาจะไม่นิ่งเงียบหรือห่างหายไปจากคุณอีกต่อไปแล้วนะคะเขาจะทำทุกอย่างให้มันสำเร็จให้จงได้ถึงแม้ว่ามันจะช้านะแต่ก็ขอให้คุณรอเขาเพื่อพบกัน